คุณผู้ชมครับปิดท้ายไปดูสถานการณ์ความไม่สงบกันที่จังหวัดปัตตานีนะครับมีเหตุของคนร้ายที่ก่อเหตุยิงแม่เนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าลูกขณะกำลังจะส่งขึ้นรถไปโรงเรียนเลยคุณผู้ชมทางตำรวจสภ.ทุ่งยางแดงตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงชาวบ้านสองคนบริเวณหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์พื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยมีรอยเลือดแต่ว่าไม่เจอปลอกกระสุนปืนเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับผู้ถูกยิงทั้งสองคนเนี่ยคือนางสาวอาซูราอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีถูกยิงเข้าที่ขาแล้วก็นางสาวนูรีซันอายุ สามสิบ ปีถูกยิงเข้าที่แผ่นหลังครับแล้วทีเนี้ยกระสุนปืนถูกอวัยวะสำคัญทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา สอบสวนทราบว่านางสาวนูรีซันเนี่ยรอส่งลูกสาวขึ้นรถโรงเรียนบริเวณหน้าร้านซ่อมรถในพื้นที่ครับนะแล้วก็มีการคุยกันกับนางสาวอาซูราปรากฏว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ชักปืนพกสั้นเนี่ยยิงใส่กลางหลังของนางสาวนูริซันหนึ่งนัดต่อหน้าลูกสาวเลยจากนั้นเนี่ยคนร้ายยังจะยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดนะครับแต่ว่ากระสุนปืนเนี่ยพลาดไปถูกขาของนางสาวอาซูราได้รับบาดเจ็บไป ก่อนที่คนร้ายจะขี่รถหลบหนีท่ามกลางท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับ หลังจากเกิดเหตุครับทางตำรวจเนี่ยส่วนที่กำลังปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุแต่ว่าก็ยังไม่เจอตัวคนร้ายส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนคาดว่า คือประเด็นต่างๆเนี่ยก็มีการวางเอาไว้ทั้งเรื่องของเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่นะครับนอกจากนี้มีข้อมูลด้วยว่าพ่อกับแม่ของนางสาวนูริซันเนี่ยยังถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเมื่อสามปีก่อนด้วยครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ